ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางวิธีการแก้นะครับ Play Store นะครับที่เวลาเข้าไปสมัคร แล้วมันจะชอบเด้งออกกันนะครับผมโอเคเริ่มแรกเลยนะครับ ไปที่คำว่า Play Store ก่อนเลย ให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ หน้านี้นะครับส่วนมาก เรากดลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับสำหรับบางเครื่องนะครับ จะชอบเด้งออกแล้วก็สมัครไม่ได้นะครับ หรือว่ากดสมัครไปแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วตัวเครื่องจะมีการเด้งออกนะครับ ให้ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย กดไปที่ Play Store อีกครั้งนะครับ แล้วก็กดไปที่ 3 จุดข้างบนนะครับ ที่ขวามือบนของ Play Store แล้วก็กดคำว่าอัปเดตนะครับผม แล้วรอตัวเครื่องเขาอัปเดตจนเสร็จเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรอตัวเครื่องตรวจหาการอัปเดตก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราเลือกอัปเดตเฉพาะบริการของ Google Play ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วมันจะหายเด้งนะครับ หรือไม่นะครับ ถ้าเอาแบบว่าชัวร์ๆเลยนะครับ ให้เรากดอัปเดตทุกเมนูเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยรออัปเดตให้เสร็จทั้งหมดก่อนค่อยไปสมัครอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมันจะสมัครได้นะครับ ตรงนี้ หลังเราอัปเดตตัวนี้เสร็จนะครับ ปิดเปิดเครื่องใหม่หนึ่งรอบนะครับ อย่าลืมขั้นตอนนี้นะครับ ปิดเปิดเครื่องใหม่หนึ่งรอบ แล้วลองเข้ามาสมัครดูนะครับ ตัวเครื่องจะสมัคร Play Store ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่เกิดปัญหานะครับ ระหว่างสมัคร Play Store ไม่ได้ หรือว่ามีการสมัครแล้วเด้งออกนะครับ ลองใช้ขั้นตอนนี้ในการแก้ไขดูนะครับโอเค ตัวนี้ผมก็จะไม่รอให้เขาโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะปิดคลิปก่อน เพราะว่าจะนานนะครับ เพราะว่าเน็ตค่อนข้างจะช้านะครับผมโอเคถ้าเป็นเครื่องของท่านผู้ชมเองก็รอตัวเครื่องเขาโหลดจนเต็มนะครับ แล้วก็ปิดเปิดเครื่องหนึ่งรอบนะครับ อย่าลืมผมย้ำให้อีกรอบนะครับ ตรงนี้โอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม